Spooney KeyStore จำหน่ายคีย์ออริจิ้นและสตีม ส่งเร็วทันใจ และบริการสมัครไอดีเกมเซิร์ฟต่างประเทศและเติมแคชต่าง ๆ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Steve Family ที วี นะครับ อยู่กับ fillykung นะครับพลอยเองนะครับ Tappo Channel พี่WopLastNighTV แล้วก็โบ๊ทคุงครับ เขากำลังทำทำอะไรกันวะ ทำอะไร ทำอะไรกัน
มันเหมือนเวลาเราสูบกัญชาครับพี่ทำแบบเนี้ย
ทำ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ทำ
ไม่ต้องถามผมนะครับผมไม่เคยสูบนะครับแต่ไปถามคนที่สูบมา
อ่าเราลองเราลองทำตามเขาบ้างครับ โอ้ my god
โอ้
<laughs> พอดีกว่ามึนหัวละ
อ่า พอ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 เลิกเล่นอ่าโอเคขอเสียงหน่อยครับทุกคนเห็นแล้ว
ฮัลโหล
เสียง
อ่าโอเค
อ้าว
เสียง
นี่ครับชื่อว่า Diversity ทู นะครับ หรือเป็น Diversity ภาคสองเองจะเป็น map ที่รวมมินิเกมนะครับ แล้วก็รวมโหมดของ Minecraft ทั้งหมดเอาไว้ เราไปเริ่มเล่นกันเลยปะ
ครับ
ซึ่งผมเล่นไม่เป็นแน่นอนครับ
โ
ไป
อุ๊ยอ้าว
อ้อ้าว
พี่เป้ค่ะเรา
เอ้ย
โอ้โอเค
What the fuck
อะไรวะเนี่ย
โอเค
เอ
อันนี้พี่เป้อธิบายนะครับ
Diversity สอง
เดี๋ยวนะ อันนี้ Diversity สอง
ครับสอง
ผมข้ามขั้นไงพี่ผมเมฟ
โอเคทีนี้ครับแบบ
อ๋อ
ผมมาจากโลกอนาคต
Diversity นะครับจะมีโหมดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ กว่าๆโหมดนะครับ ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยก็จะเป็นจะเป็น Minecraft map ต่างๆ นั่นเอง
อืม
โอเค เรามาเริ่มกันเลยฮะ
อืม
เปิดกล่อง อ้าวไม่มี
เปิดกล่อง
ว่างเปล่าครับ
เอ้า
อันนี้มันคือกล่องว่างนี่
อันนี้ intro introduction เราไม่น่าไม่น่ามีอะไรมั้งครับ
ไม่ได้
มันมันมันจะให้เอาของมาใส่ไงตอนเราเล่นจบแล้ว
อ่าโอเค ตอนนี้เรามี Dead Watch หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป
เอ้า เดี๋ยวนะเป้แล้วเนี่ย
นี่ไงใส่ลงไป
นี่ไง
ปิ๊บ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 แหมนี่
นี่ไงนี่ไง
ก็พอใส่เข้าไปเดี๋ยวมันอาจจะเปิดก็ได้มั้งครับ ไม่รู้ดิ
เนี่ย นี่ไงมีประตูมาแล้ว มาเร็ว
เอาปิดประตูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
โอ้
อ้าว
อธิบายก่อน อธิบายก่อน อันเนี้ยมันเป็นเบสของภาคหนึ่งเว้ย
อ่ะอ่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรากำลังจะไปภาคสองกันแล้ว
อ้าว
นี่
อืม
อ๋
อุ๊ย
เราสู่ไดเวอร์
อเข้าใจแล้ว
อู้อู้
โอ้เข้าใจคิด
สวยจังเลย
อลังการว่ะ
Diversity ทู
จริง
ว่าโอ้ยหีบกัดที่เปิดหน่อย
หีบกัด
Diversity ปาทู
ปลาทู
อืม
ครับผมเขาบอกว่า Diversity ทู นะครับ เป็น map มินิเกมที่จะทำให้คุณสามารถเข้าสู่มินิเกมได้หลากหลายรูปแบบนะครับ โดยที่คุณจะต้องหา
เข้า เข้า
Special Wool Block หรือว่า
เข้าด้วย พี เอสสี่
เจ้า
ก็ได้นะครับ หรือว่าเข้าด้วยด้วย
ฮะ
Xbox ก็ได้นะครับเข้าได้หลายรูปแบบ
อ๋อ
ตามตาม
นะฮะ
โอเคครับ งั้นผมเข้า ทรี ดี เอส เลยได้ไหมครับ
โอเค
พี ดี โอเค ภารกิจของเราครับก็คือหาขนแกะหลากหลายสีนะครับ เป็นขนแกะพิเศษเพื่อมาใส่นั่นเองอ่านี่ไงมาแล้วเดี๋ยว
อ๋อโอเคครับหมอยแกะ
ฮะ
ขวยแก่ครับ ขนแกะ
แก่สีขาวใช่ไหมครับ
มันนี่อะไรฮะ
นั่นมันขนแก่
นี่อะไรฮะ
กดเลยพี่วอฟ
เออพี่บ๊อบ
เออ
insert the world
ได้ครับสีสีขาวอันแรกอ่ะใส่ลงไปเลยพี่
สีหาว
อ้าวหายไปแล้ว
หาว
โอเค โอเคเขากำลังตรวจสอบระบบอยู่ครับเอ้ยตรวจสอบ item อยู่
เราซ่อนระบบ
ตรวจสอบคนแกะ นี่ไงดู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 ตรงนี้
อะไร
อุ้ยตกใจ
โอ้ย
อุ้ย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 
โอ้ อลังสุดอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเคลียร์หนึ่งอันแล้วฮะก็จะประมาณนี้
อ๋อ
อ๋อ อ๋อนี่เราต้องสร้าง monument เหรอครับอันนี้
ใช่แล้ว
อุ้ย เสียง
ต้องสร้าง
อืม
อะไรอ่ะ
ลูกแก้วพันเจ็ดบันนี้เจ็ดแสน
โอ้ โอ้
โอเคโอ้โห
โอ้อย่างเท่อะ
โอ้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 โห
<laughs>
อืม
โอ้นี่อะไร
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นแมปต่างๆครับผม
โอเคเขาบอกมีอีกสิบอย่างที่เราต้องทำนะฮะ อันนี้ที่ผมแปลแบบสดๆเลย
โอเค
แล้วเขาบอกว่าอ่าเขาบอกว่าให้เลือกบล็อกสักบล็อกหนึ่งว่าอยากไปเล่นอะไรก่อนอะไรก็ได้นะครับอันนี้ โอเคพี่โบ๊ทก็ซนไปแล้วนะครับ
กดเลยไม่ถามด้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไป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 
เราเข้าไปคนแรกเลยครับพี่โบ๊ท
เอา เดี๋ยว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 
เอาลงไปแล้ว
เข้าไปเข้าไปออกมาก่อนออกมาก่อนอ่าโอเค เราเราเราเลือกอันที่มันง่ายที่สุดก่อน
อ๋อ all player be inside
เราเลือกอันที่มันง่ายที่สุดก่อน
ไม่ ไม่ไปเลือกอันหลังแล้วอันหลังไงกดแล้ว
มันเปลี่ยนใหม่ได้
อ้าว
กดไม่เอาอันนี้
เป็นได้ครับเป็นได้
เอาไหนเอานั้นอ่ะ
<laughs>
อ่ะโอเคอันนั้นก็ได้งั้นเราไปลุยกันเลยฮะ
โอเคครับมาหนึ่งสอง
ต้องเข้ามายืนตรงกลาง
เอาเอา
โอเค
แล้วมาออก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้
ยืนตรงกลาง
วาบ
โอเคมาเอ้ย
หมุน
วาบ
เสียงอะไรวุ๊บ
หมุนหมุน
โอ้
เฮ้ย
มาแล้วมาเลยอร่อยจัง
ทะเลทราย
ที่นี่ที่ไหน
เฮ้ยพีระมิด
แบบนี้ครับชื่อว่า Escape นั่นเอง
อ่าสร้างบ้านเร็ว
สร้างบ้าน
เร็ว
เอ็กพีระมิด
อ๋อ
ตายมา
อ๋ออ๋อวางบล็อกไม่ได้ด้วย
โอเคงั้นผมขออนุญาตเปลี่ยน texture pack สักครู่นะครับ
มีสปริงไหม
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ยืนอยู่รออยู่ตรงนี้ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันไอ้แบบนี้หรือเปล่าหรือเคยเคยหรือ
อืมเฮ้ย
บอก
ไม่เคย
โบส
เลยแต่มีคนไม่กลัว
ไม่รู้
โบสอย่าพึ่งนะโบส
บ๊ายบาย
โบสอย่าพึ่งโบสโบสอ้าว
มาฮะ
โอเคครับ
บาย
เขาอำลาของจริง
อ้าว
เขาอำลาของจริงนะผมบอกแล้ว
เฮ้ยลงมาลงมาเลยไม่ตาย
โอเคเรามาถึงแล้วฮะ
ไม่ตายแล้วนั่นอะไรวะน่ะ
ไม่ตาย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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายเรา
เฮ้ย
ไม่ตายเลยเฟลเลย
เร็ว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 
โอ้โหไม่ตาย้ที่หน้าดิ
โอ
ไม่ตายมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่ให้
เอือ
ไม่เกิดใหม่พี่ไม่เกิดใหม่
อ้าวอ๋อเออว่ะเกิดใหม่
เฮ้ยทุบหัวกะโหลกแล้วทุบหัวกะโหลกเอาหัวมาอุดเอาไม่
โอ้โอ้โอ้
นี่ไงพี่เขาไม่ใช่ทุบหัวกะโหลกครับ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเพลงเลเวอร์ให้ไอ้นี่ครับ
แล้วแล้วพลอยอ่ะ
เฮ้ยน้องฟิวเปิดน้องฟิวเปิดประตูแล้วรีบไปเร็ว
แล้วแล้วพลอยอ่ะ
อันนี้ต้องรีบวิ่งมาครับ
เร็วเร็วเร็ว
แล้ว
กำลังลงไปเอ้ย
ผมไม่รู้นะผมลองผมแค่รีบวิ่งไปเฉยๆก่อน
เอ้ย
อ่ะ
พอขึ้นมาเร็ว
อ่ะ
โอเคพี่พี่พลอยขึ้นมาครับ
ปล่อยเร็วขึ้นมาเร็ว
เร็ว
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมอะไรเนี่ย
เออมันมีตัวอยู่เยอะกลัว
โอ้โหมันก็แค่หนูอะพี่โอ้
มาขึ้นมา
มันเป็นหนู
โอ้ยไม่ได้มาช่วยเลย
ว้าย
เอาแล้วไปตีโดน
แค่หนูมันกัดแรงไปนิดนึงครับบ้านนี้
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
เดี๋ยวนี่นี่หนูตีพี่หรือบอสตีพี่วะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาเร็ว
เออจะว่าไปผมเจอปุ่มหนึ่งตรงนี้
ขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมา ขึ้นมาพี่
ว้าย
ปล่อยขึ้นมาเร็วออย
เร็วเร็วเร็ว
นั่น
โอ้ยโอ้ยขึ้นลำบากเลยพี่
โอ้โห แล้วพี่โบ๊ทไปช่วยพี่เขาหน่อยแล้ว
<laughs>
เอ้ยขึ้นได้แล้ว
กระโดดเลย
สวัสดีโบ๊ท
อ่าโอเคครับ โบ๊ทขึ้นมาแล้วอ่ะไปไปกันต่อครับ
โอ้
เอาเอาเลยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเจอปุ่มอันนึงครับเอาไว้ทำอะไรไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยโบ๊ทไม่เอา
ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้เลย เนี่ยไม่รู้ทำอะไรได้
กดเลยไหม
อะ
เอ๊ะอ๋อนี่นี่นี่
นี่ไงทางลงไปไปกันเลย
อ๋อ
โอ้
อู้
เอาใช่
อ๋ออ๋อแล้วก็รีบรีเพจเอาแล้วไป I have used อะไรเนี่ย
Return to hub
I have you อันนี้มันเป็นมีไดอารี่ด้วยครับบอ
เอาดิพี่พลอยเอาดิเอา
มามาเดี๋ยวพี่อ่านเองครับ
กว่า
เอาดิเอาดิพี่เอาดิ
ไดอารี่นะ
อ๋อโอเคได้ครับ
เอาดิพี่ เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมนี่คายไดอารี่ออกมาจากปากเลยเนี่ย
เลิกแกล้งกันดิสองคนเนี้ย
สองคนนั้น <laughs> ยังไม่ลงมาเลย
โอเคครับเขาบอกว่าฉันติด
ไม่เป็นไรครับแบบนี้เขาห้าม teleport ด้วย
นานมากแล้วนะครับตอนนี้ฉันได้สร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อบอกคนอื่นนะครับว่าเขาติดอยู่ที่นี่ครับมันไม่มีทางที่จะหนีออกไปได้ตอนนี้เขาก็บอกว่าที่นี่ครับเต็มไปด้วยปีศาจนะ
อืม ครับ
อ๋อครับแล้วปีศาจหน้าตาเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวก็รู้
ผมก็รู้อ๋อโอเค
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
กูไม่รู้
เดี๋ยวก็รู้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับหน้าเหมือนยังไง
น้ำไม่ได้
เอ้ยแล้วนี่มันอะไรอ่ะ
น้ำตี้ตี้เปล่า
ไข่เป็นไหล
โอ้ยตกใจ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วในนี้มันมันทำอะไรได้ครับ
ไหนเนี่ย
เอ้ยขึ้นน้ำนี่เปล่าครับ
ขึ้นไปตรงนี้ปะ
เออ
นี่อะขึ้นตรงน้ำเปล่า
สวนสวนน้ำปะ
เออใช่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 นี่ไงเห็นเห็นรูแล้ว
โอ้พี่ พี่ผมหายใจไม่ออก
อ๋อ skill การมุดรูของเราเป็นเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลอยขึ้นสวรรค์ไปเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
นี่ไงขึ้นแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้
อ้าวใครใคร
โอ้ตัวพี่โบ๊ท
อย่าแกล้งพี่สิ
กำลังจะไม่รอดพอดีเลย
อย่าเพิ่งสับอย่าเพิ่งสับสวิตนะอย่าเพิ่งสับสวิตนะ
เอ้ย โอเคโอเค
โอเคครับผมไม่มีมีดอยู่แล้วสับ
เดี๋ยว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 
รอคนอื่นก่อนรอคนอื่น
ไม่ได้ครับ
เป้เป้เป้ เป้หน้ามันเหมือน creeper เลยอะ
ใช่ผมเลยบอกว่าอย่าเพิ่งสับสวิต
<laughs>
เดี๋ยวสับแล้วเป็นกู้ขึ้นมาทำไงเนี่ย
สับปุ๊บ เออ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งสับนะครับ
อ่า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 
อ่าพลอยครับเปิดนะฮะ
พอเหรอ
เปิด
ไม่ไม่เราเราให้ผู้หญิงเปิดครับ
ได้เลย ได้
เปิดเลยครับเปิดเปิดเลย
นี่แน่อ้าว
อ้าวอ้าว
มีการผ่าน
ไม่จะกดหยุด
อ้าว
หยุดแล้ว
เปิดแล้วปะ
เป็นรู
เปิดแล้ววิ่งบนผมไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
วิ่ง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 
โอ้โหทางไหนดีเอาแยกกันไป
โอ้สามทาง
เออขวาร้ายครับผมพี่ขวา
โอ้ยมาแล้ว
อ้าว
อ้าว ฮัลโหล
เฮ้ยตก
อ้าว
ปรากฏผมเดาขวาร้ายไม่ได้ผลว่ะพี่
ตายกันหมด เออ
โอ้ยพี่ลงมาเลยอ่ะเรียบร้อยอ่ะโอเคครับเรามาอยู่ตรงนี้ละ
เอ้ยสวิตนี้
โอ้นี่อะไรเนี่ย
ไปกันคนละอันเลยไหมพี่
ไม่ไม่เอาทีละอันนะเคลียร์ทีละอัน
งั้นไป
เฮ้ยพี่
เอาโบ๊ทเลือกแล้วปะ
ทำผมทำผมทำผมไม่ตายไม่ตายไม่ตายทางตันไม่ตายมาเลย
อ่า ปะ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 
เอาดำน้ำไป
อ๋อโอเคงั้นงั้นตามไปห้าเลย
ลง ลงน้ำ ลงน้ำ
โอ้ยโอ้ย
นี่เองนักประดาน้ำนี่เอง
อ๋อโอเคปลูกปะการัง
เอ้ยอากาศอากาศ
นี่ครับ ตรงนี้หายใจได้
อากาศ
อ่าโอเค
อึ๊บอึ๊บ
โอ้โหเลือดลดไปหน่อยนึง
ไปพี่ครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โห ไม่เป็นไรครับเรื่องผมยังไม่ลดเลยครับเมื่อกี้แบบว่าสเต็ปดีนิดนึง
ทำผมทำผมทางตันพี่ทำผมทางตัน
เอ้า
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
อ้าวเอ้ยเดี๋ยวก่อนมันวนนี่หว่าเดี๋ยว
ค่อยๆหายใจ
ผมผมทางตัน
สวยละ
ค่อยๆหายใจไปเรื่อย
เบ้ไปทางตันพี่เบ้
โอ้
ทางตันทางตัน
ตรงนั้นทางตันตรงนั้นทางตัน
ทาง
อึ๊บ อึ๊บ
ตามมาตามมาผมรู้ทางผมรู้ทาง
เสียงเขาแบบเหมือนพยายามมากเลย
<laughs>
อ้าย
ก็จะจมน้ำแล้ว
โอ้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 
ดูเดินดีกว่าว่ายมัน ว่ายแล้วมันช้าเดินดีกว่า
เฮ้ยผมเจอทางไปต่อแล้วเห็นไหม
โอ้โอ้โอ้
ทางนี้ถูกแล้ว
โอ้
โอ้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 โอเค
อืม
เลือด
ฟิวขึ้นมา
เลือดเลือดค่า
จับมือพี่ไว้บอส
โอเค
จับมือพี่ไว้
เลือด
เลือด
โอ้โห
มาเร็ว
เลือด
ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยก็จะไปบ้านครั้งเลย
แย่
โอเค
<laughs>
นี่ครับในกล่องนี้ครับทุกคนดูดูในกล่องฮะทุกคนดูในกล่อง
แย่เ
มี sapphire อยู่
เรา
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
นี่แน่นี่แน่
แต่ว่า
เราเจอหินแล้วฮะเราเจอหินแล้วครับมาเราเอากลับ
ไม่
โอเคเอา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 
ไปที่
เราเอาตีกันแล้ว
ตรงกันอยู่โอเคไม่เป็นไรผมเดินก่อนละ ถ้าตรงนี้เขาทำอะไรครับ
ไปแล้วหนี
ไปเร็วไปเร็ว
ตรงนี้มันทางตัน
เรื่อง
<laughs> ทางนี้
อ๋อ
คนไม่ชอบเล่นคอย
เป็นอะไร
หนึ่งสอง
ตามไปครับ
อะ
แบบอ๋อโอเคโอเค
โอ้
นี่ไงกลับมาตรงที่เริ่ม อ่าโอเค
กลับมานะจุดแรกครับ
อ๋อแล้วแล้วเราได้อะไรได้
อ่าแล้วเราก็เอาหินนี่ครับใส่ตรงนี้เข้าครับ
ได้ได้ sapphire มาอันหนึ่งครับเอาไปวางที่บล็อก
นี่ฮะ
อ๋อ
lapis เออนั่นแหละ
โอ
ว้าว
้
โอ้ยเจ๋ง
เอา
ไฟเขียวไหมพี่
มาครับ
ดีอ่ะ
ด้านขวาด้านขวาทองทองไป
พี่
เอาด้านขวาทองเอาเอาโอ
ทองทอง
ปะปะ
เคครับเป็นชายเราต้องชอบขุดทองฮะ
เป็นเดี๋ยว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 
โอ้ยชิ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่น่าสนเลย
อ๋ออะ อ๋ออะ
โอ๊ยประตูหนีบประตูหนีบ
<laughs> นู่นเลยไอ้ นั่นไง
เอ้ยเอ้ยประตูดี
เอาไว้ไว้ไว้พี่ปล่อยไว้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 นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ทำไมโบ๊ทแกล้งพลอยวะ โบ๊ทอยากแกล้งพลอย
ไม่บอกเป็นคนแบบนี้วะ
นั่นไง
เดี๋ยวก่อนผมอยู่คนเดียว
เปิดให้หน่อยโบ๊ทเปิดให้หน่อย
โอ้ยโอ้
ผมอยู่คนเดียว
เดินไม่ได้ตายตาย
ลอยลอย เออพอแล้วละ
อ้าวนั่นไง เรียบร้อยเลย
อ้าวคราวนี้ผมโตคนเดียวของจริงแล้ว
อืม
ไปได้แล้ว
โอ๊ยไม่ได้ไป
โอ้ยไป
ทำไมมันค้างอีกอะ
ทำอะไรกันเฮ้ย
ไปไปไป
เปิดเร็ววะ
พี่มันปิดเองมันเปิดแป๊บเดียวแล้วมันก็ปิดเอง
แหมไม่อย่ามาอย่ามา
จริงๆ
เอ้ย เอ้ยผ่านเอ้ยไม่ผ่านว่ะ
เห็นบ้าปิดเองผมเห็นป่ะมันปิดเองไอ้ร้องเห็นป่ะผมไม่ยุ่งเลย
ไม่ผ่าน
มันต้องมีคนหนึ่งคนมันมีคนคนหนึ่งกดให้พี่คนหนึ่งกดเปิดให้
ตาย
ไอ้ นั่นไง
อ๋อรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่าทำไม
เออว่ะ
มันกดปิดเปิดเอง
ถ้ากระโดดเหยียบโดนปุ่มข้างล่างอ่ะประตู
เออไม่ไม่ไม่ต้องแล้วครับผมถึงแล้วครับ
โอ้ โอ้ my god
ดูพระเอก ดูเลย
อ่ะผมปลดคันโยกแล้วก็กลับ
อ้าว
อ้าว
นั่นแหละครับบอกแล้วเออที่จริงลงไปก็ไม่เป็นไรนะ เพราะผมสับคันโยกเรียบร้อยครับแล้วก็ได้ไอ้นี่มาแล้ว
โอเค thank you น้องฟิลขอบคุณมากเอาได้แล้วเหรอ
ได้มาแล้วครับ
อ่ะเอาไปใส่เลยเอาไปใส่เลย
อ้าวแล้วมาทำไม
พี่พลอยอย่าเหยียบดิอย่าไปก็หล่นไปอีก
โอ้
เนี่ย ไม่เป็นไรครับ
งอบ
เอ้ยเดี๋ยวเก็บใส่ผิดอัน
อ่ะใส่ไปเลย
โอเค
นี่ครับอ่ะ
ไปด้านซ้ายมาครับ
อันไหนต่อเลยพี่วอปเลือก
ไปเขียวเขียวเขียว
อ๋อสีเขียว
อ่ะได้เลยครับลุย
เดี๋ยวเดี๋ยวบนไปไหนวะ
เขียว เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
ย
ยโอ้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 ยธนู
อะไรอ่ะ
เฮ้ยฝ่าเข้าไปเลยทุกคนลุย
อ๋อ พี่จริงๆนะผมวิ่งแม่งอย่างนี้เลย
ตื่นตื่นตื่นโอ้โอ้
โอ้โหกลัวอะไรพี่ลูกผู้ชาย
อุ้ยติดไฟ
โอ้เบิร์น
โอ้ยยิงมาอยู่ได้
ไปไป
เบิร์น
โอ้ยพ่อไม่มีพ่อไม่รักหรือ
ไปแล้ว
ผ่านแล้วได้
ไง
พ่อ
แล้วไปแล้ว
พ่อไม่รัก อะไรคือพ่อไม่รัก
นี่ได้แล้ว
พ่อขอผม
เอาเอาอีกแล้วเหรอ
เว้ย
เอาอิ่มเลยพี่
อ่านี่ไงได้แล้ว
เฮ้ยอย่างไวอะ
อู้
วิ่งอย่างเดียว
อ่า อันสุดท้ายละอันสุดท้ายละ
อันสีแดงใช่ไหมพี่
สีแดงสีแดง
แดงมาแล้ว แดงมาลงล่างมาแล้วเคยไปแล้ว
โอ้ไม่ไม่ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
โอ้ย
อ้าว
สวัสดีครับพี่โบ๊ท
อื
Swim in lava and
ม
สวย เป็นนางงาม
the name is
เอาไงกัน
จักรวาล
เอ้า
ผมบอกแล้วครับชายไทยนี่ไปแข่งนางงามแน่นอนครับ
แล้วเกิดสักไกลเลย
โอเคครับผมได้มาแล้ว
โอ้ยจะเอา
บ๊ายบายครับ
โอเคพี่รอตรงนะ
เออ
เดี๋ยวตอนนี้สามารถกลับได้เลยครับผม
รออยู่ทางใช่ไหม
นี่นี่
เออเดี๋ยวรออยู่ดิ
อุ้ย
อ้าว โอ้
นี่แหละครับบานเดี๋ยวมาดูฉากพร้อมกันดีกว่า
พี่บอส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 เดินเลยพี่บอสเดินเลยพี่บอสเดินเลยพี่บอสเดินพี่บอสเดินไปเลยเดินไปเลย
ฮะอะไร
เนี่ย
ไหนไหนไหนอ้าว
อุ้ย
อ้าว
ไอเดี๋ยว
เฮ้ยเคลียร์แล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เปล่าพี่ยังไม่ได้ใส่เลยนะ
ไหนคนใหญ่กว่าใคร
เปล่าพี่ผมกดปุ่มกดปุ่ม
อ้าว
จิตสัมผัส
แล้วไปกดทำไมล่ะไอ้บ้าเอา
โธ
โอ้โห
เข้าไปให่ม่
อย่าบอกต้องเล่นใหม่อ่ะ
โหตายตายแล้วเนี่ย
จริงปะเนี่ย อ่ะ
เดี๋ยวเราตัดภาพไปตรงนู้นเลยแล้วกันนะฮะ
โอเค
ไม่ไปกดทำไมวะโบ๊ทเออ
ซนไงซน
เดี๋ยวผมกดหยุดถ่ายก่อนแล้วกัน
กลับมาที่ห้องนี้อีกรอบนึงแล้วนะ โอเคปะไปลองดิ
หลังจากที่ซวยมา อากาศเอาเอากดไม่ได้อากาศอากาศ
อ้าว
เดี๋ยว
เอา กดข้อความไม่ได้
อะไร
เอาไป
โยนเหี้ย
อ้าว
อย่า
เหี้ย
เออ
อ๋อเนี่ยโอเคมาแล้ว
เออ
ต้องให้ต้องให้พระเอกวาง
นี่คืออะไร
เอาอ่ะ
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ครับทุกคน
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วมัน
เอา
ถอยมาครับถอยมาถอยมา
มันมีปุ่ม เอาเออเกิดนี่แล้ว
ถอยมาครับถอยมาถอยมา
เกิดไหน
เปิดใจมาก
เอาไปเกิดไหนอะครับ
เกิดแรกเลยครับ
ใจมากเออ
เอากรรม
ผมต้อง spawn point แล้วครับอันนี้
ใช่
ผมต้อง spawn point
อะ โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมสอนตรงนี้
พูดแล้วกันนะฮะอันนี้
โอเคไม่เป็นไรฟิลฟิล ที พี มาหาพี่แล้ว set spawn point ตรงนี้เลยครับ มามามา โอเคอ่ะ
โอเคมา spawn point
ทุกคนครับทุกคนถอยมาครับเดี๋ยวผมจะสอนตรงนี้ให้ถอยมาถอยมา
ไป
<laughs>
พลอยพลอยถอยมาถอยมา
เอาบ๊ายบายครับ
เขาหลุดเขาหลุดออกจากเกม
พี่วอฟพี่วอฟถอยมาครับพี่วอฟถอยมาถอยมาตรงนี้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้าไป
ต้องเหยียบสีขาวอย่าเหยียบ
มันต้องมีคนนึงกดให้อีกคนนึงเป็นคนวิ่งเว้ย
ได้เลยได้เลย
เอายังไม่ได้กดเลย
เอาไปเลยเออ
ไม่มันต้องมีคนนึงเป็นคนวิ่งแบบวิ่งมาไกลๆแล้วค่อยกดอ่ะ
ไปไป
อย่ากดรัวนะอย่ากดรัว เดี๋ยวเซิร์ฟมัน lag
เออครับ
ลงเรียบร้อย
ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นพี่รู้สึกว่ามัน
ผมอยากรู้ว่าครับว่าไอ้ปุ่มด้านล่างมันคือทำไว้ทำอะไร
พี่พี่ใจเย็นกัน
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำให้นี่นี่ถอยมาถอยมาถอยมาโบ๊ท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 มานี่
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวโบ๊ทวิ่งมานะแล้วเชื่อใจพี่พี่จะกดพี่จะกดพอดีกับที่โบ๊ทวิ่งมาเลยโอเคปะ
มามา
อ่าวิ่งมาวิ่งมา
อย่า
เปิดทางให้
ลด ฮึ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 
โห
ฮึ
แหม
โอ้
เป็นไงล่ะ
อ้าวมาเร็ว
สุดยอด
เยี่ยมเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยกดปุ่มไปแล้ว
เป็นไงมา
เคลียร์ขอบคุณครับว่า
โอ้
เคลียร์ดีเราต้องค่อยๆลงใช่ไหมครับแหม
เอออย่าทุบอย่าทุบ
โอ้โห
กูนี่เสียวเลยอ้อยจะจะอืมเกือบไป
เราต้องย่อตัวไว้
โอ้
มาลงแล้วโดดลงแล้ว
เอาลง เอา โอ้ย เหลือหนึ่ง
โอเคมาแล้วก็ณจุดๆนี้ห้องนี้มีอะไรครับโอ้
เฮ้ย
return to ครับอย่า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 
โอ้ย
เอา
<laughs>
จีจี
อีกแล้วเหรอ
ก็กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับโทษไอ้โบ๊ท
นี่แน่
แล้ว
โอเคครับเรามาต่อที่ห้องนี้กัน
ต่อห้องนี้ครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โบ๊ทโบ๊ทเราจะไปไหนอะ
นี่พี่บอยพี่บอยพี่บอย
โอ้โห
ไม่ไม่เชื่อเล่าแกหลอก
พี่บอย นี่นี่ไม่หลอกพี่ทางลัด
ไม่หลอกเชื่อ
ทางลัด ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่
อุ๊บ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชื่อไม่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 เชื่อ
โอ้ตก
โอ้โหมาเกิดอย่างไกลเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมผ่านแล้ว
หาแล้วเหรอ
ผ่านแล้วครับ เดี๋ยวเราไปด้านไหนวะเนี่ย
เอือ
ผมผมรักษาของพี่พี่ไปคนละด้านเลยครับ จัดเลย
เกิดเกิดโคตรไกล
ไหนครับผม
มาต้อง
มองซ้ายขวาให้ดีนะฟิว
เออซ้ายขวาตรงนี้ไม่มีครับ
เอือ
มันจะมีปุ่มนี่ไงเจอแล้วปุ่มนึง
โอ๊ยไม่เกิดโคตร
เอาโอเคงั้นก็อยู่ฝั่งพี่ครับ
ไกล
อื้อหือ
ได้ละ
โอเคมาเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปฝั่งพี่อีกรอบหนึ่งนี่ไง
คือตรงนี้มันจะเปิดมาแล้วเราต้องแก้ puzzle อ่ะฟิล
อู้
โอ้ ขึ้นไม่ได้
เนี่ยเราต้องแก้ puzzle อ่ะ
พัสดุอู้หูควันควันขึ้นตรงนี้เลย puzzle เหรอ
เนี่ยครับตรงนี้เห็นป่ะครับเดี๋ยว
เอือ
อ๋อแบบนี้หรือเปล่าครับ
เราต้องแก้ puzzle แต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องไปดูก่อนว่า puzzle มีอะไรบ้างป่ะไปวิ่งหากัน
พี่บอลพี่บอลดูของผมดิ
โคตรเร็วอ่ะ
ขอใช้มาโค
เลิกหมุนหัวเล่นกันดิมานี่มาช่วยกันหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวปุ่มอะไรเนี่ย
กดเลยกดเลย
เกิด
ไม่ใช่อันอันนี้น่าจะเป็นปุ่มที่พี่
โคตรเล่าโอ้ my god
เป้ที่กดอะครับ
ใส่ว่าจะบอทิมกัน
เฮ้ยนี่ไงเจอปุ่มแล้วอยู่ตรงนี้
ใส่ว่าจะมีกันและกัน
ที่ของ เดี๋ยวผมรอฮังเกอร์รีชาร์จก่อน
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอเจอ
ร้องเพลงเฉย
puzzle อันแรกแล้ว นี่นี่นี่ puzzle อันแรกอยู่ตรงนู้นเห็นปะ
วาร์ปแม่ง
อืมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้โอเคเอ่อหัวซ้ายใช่ไหมครับเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปแก้ให้
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราวิ่งหาต่อหาปุ่มครับหาปุ่ม
โอเคครับ
ครับผมครับผมชอบแอบตามมาเลย
ปุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มมันจะชอบออกตามรู
เดี๋ยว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 ปุ่มอะไร
ปุ่มบาดีดุมบาจาเลดุม
ดาดีดุมดาดาดีดุม
เอ๊หายากจัง
พี่เป้ครับผมเจอปุ่มมันให้กดกลับอะ
อย่า
ไม่กดโว้ย
ดุมบาจาเล
เดี๋ยว
เจโอ
ดุม
hunger หมดเดี๋ยวผมรอรี regen hunger ดีกว่า มา
เดี๋ยวนะไม่มีปุ่มเลยอ่ะ
แถวนี้ยังไม่มีปุ่มครับ
ดุมบาจาเลดุมบาจาเลดุม
ไหนน่าจะไปด้านน่าจะเป็นด้านนู้นนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงอ๋อมันมีห้องฝั่งนู้นด้วยนี่หว่าเออมาหากันต่อ
ใช่ครับมีอ้อมฝั่งนู้นครับ
มามามาหากัน เดี๋ยวพี่วิ่งไล่จากฝั่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วยกัน
ผมจะวิ่งแบบถอยหลังนะครับพี่
หึ อ้าวเจอปุ่มแล้วนี่
อ้าวผมเจอปุ่ม ผมเจอปุ่มไว้พี่
นี่เจอปุ่มแล้วอะ
ไหนไหนไหนพี่วอปเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
ผมก็เจอผมก็เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหาพี่วอปก่อน
พี่ครับผมเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอปุ่มอีกปุ่มนึงแล้ว
ล่าง พี่ครับผมเจอล่างล่าง
โอ้อยู่ซะสูงเลยกดไม่โดนอ้อเนี่ยเจอละ
ผมเจอ ผมเจอปุ่มผมเจอไอ้หัวล่างพี่เป้อย่างเงี้ยพี่
เอียง
ไหนครับไหนครับ
เอียงซ้ายลงโอเค
เอ้า
เฮ้ยไป
แล้ว
ฝั่งฝั่งนี้ผมเจอแล้วครับเจอแล้ว
ไหนอะ พี่ข้างหลัง
เอียงซ้ายลงเดี๋ยวผมต้องต้องท่องกลับต้องท่องกลับไปเนี่ยเอียงซ้ายลงเอียงซ้ายลง
เอาไหน
เออล่าง
อ่าไปหันเลยโบอสเอียงขวานิดนึง
ผ่านตรงไหนอะ
แล้วปุ่มนี้นี่มันยังไงเนี่ย
กดเลยพี่
เนี่ย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ล่างฟ้า
ผมกลับมาแก้
หัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
puzzle ให้ละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้อ้อ hunger หมด เอียงซ้ายลงโอเคอันนี้
หมดแล้วเหมือนกัน
นี่ hunger โอโอเค
เนี่ยปุ่มเนี่ยเนี่ย
เจอปุ่มล่างเออนั่นแหละเออล่างอยู่นั่นแหละถูกต้อง
ไอ้ด้านบนถูกแล้วนะครับเดี๋ยวแค่ไอ้ฝั่ง
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงเราเจอเราเจอปุ่มไหนบ้างอ่าแล้วข้างล่างเราก็หมุนหมุนมั่วเลยข้างล่างหมุนมั่วเลย
เฮ้ยข้างข้างล่างหมุนมั่วเลยพี่ข้างล่างอยู่อย่างนี้
ก็ได้
ข้างล่างอยู่อย่างนี้ นี่ อ่ะแล้วอ่า
ข้างล่างอยู่ไหน
อ้าว
ไงล่ะเก่งเก่งปะล่ะ
อ่านี่ไงผ่านแล้วเห็นไหม
โคตรเก่งอะบอกเลย
อ้าวแล้วแล้วแล้วพลอยพลอยไก่
ปุ่มต้องหาปุ่มอีกไหม
หาปุ่มหาปุ่มเปิด
นี่ไงสับสวิตช์ตรงนี้
ดึ๊บ ไหนดูสิ
พลอยไก่นี่บอกเลยว่าโคตร้กระตุกโอ้
โอ
my god
ทำไมผมรู้สึกว่าแบบนี้มันคุ้นๆนะไอ้เก้าอี้นี้เนี่ย
เก้าอี้ฟาโลไงใช่ไหม
ใช่
ปาโล
เออเอ้ย
โอ้มีสองด้านนะพี่ ด้านบนมันมีสองด้านนะครับ
อ่าทุกคนครับเวลาเจออะไรที่อยู่ในกล่องอย่าเพิ่งหยิบเล่นนะฮะ
ข้าคือพระ
เออ
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะบอกเลย
ราชา โฮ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 
ฝากครับจะบอกว่าด้านบนผมเจอประเด็นแล้วครับ
โฮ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 
ฮะเจอประเด็นเหรอ
ด้านด้านล่างมีประเด็นไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ยเจอประเด็นเจอประตูป่ะ
เออ
เอาอ่ะ
ผมผมเจอปะทรีครับ
โอ้แล้ว
ปาโปด้วยไหม
เจอทางว่ะมาเร็ว
ทางยาวนี่ไปไหนเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะประตูคุ้นๆว่ะ
เฮ้ยมันทางเดิมนี่
เปล่าวะไม่ใช่มั้งใช่ปะ
เออ ใช่ปะพี่ใช่เหรอ
อ้าว นี่มันลงไป
ใช่ปะ
silverfish เนี่ย
หา
เอางั้นก็ขึ้นมาพี่ งั้นเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วแหละอย่างเงี้ย
อ้าวกลับมาที่เดิม
เออกลับมาที่เดิมเลยงง
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเจอประเด็นนะครับ
ไม่ไม่เรา
ที่ที่ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวลองตามผมมาละครับ
เราขึ้นข้างบน
โอเคโอเค
แต่มันเมื่อกี้มันไม่มี silverfish เลยนะในกล่องอะ
เนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ก่อน
ในบ่ออะ
แล้วก็ขึ้นมาอันนี้
โอเคครับ
นี่ครับ
อืม
ก็คือบันไดอันนี้อันหนึ่ง
โดด
โอเคครับน้องฟิล
แล้วก็เราก็จะเจอสองด้านตรงนี้ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี
อื
อ่าน่าจะลงไปเจอตรงกลางมั้งพี่ว่า
ม
นี่ไง ลงมาเจอตรงกลางจริงด้วย
เดี๋ยว อ่า
อ้าว
ลงมาเลย
แล้วในหินนั้น
เฮ้ย นั่นกล่องอะไร
แป๊บนึงครับ ทุกคนมายืนล้อมกล่องอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิด
ครับ ผมจะยังไม่เปิดครับ
มายืนล้อมก่อน
ผมจะรอก่อนตามใดที่พี่โบ๊ทยังไม่อยู่
<laughs>
หมายว่าจะบ่ทิมกัน จะมีกันและกัน
พี่พออาจจะหลุดแล้วก็ได้มั้งครับอาจจะเห็นนิ่งๆ
อันนี้มันเป็น
อ๋อนี่ไงเจอละ
เออนี่มัน
ศพฟาโรห์
นี่ครับตรงนี้ครับ
นี่มันคือพี่เป้
เออ พี่เป้ครับ
ครับผม
มันมีรูให้เราเข้าไปเสียบอีกแล้วอะพี่
อ่าผมอีกแล้วพี่อยากกดมากเลยอ่ะ กดนะพี่
นะ
เฮ้ย
โอเค ได้ได้บูมาครับ
เคลียร์แล้ว ใครใครได้มาใครได้มา
เอ้าเอ้าอยู่ที่พลอย
นี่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 
เอาพลอยมาใส่กล่องเลยใส่กล่องใส่กล่อง
พลอย
เอ้าเร็วๆตีรถหน่อย
ผมว่าเขาหลุดแล้ว หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่หายใจอยู่
ใส่กล่องเลยใส่กล่อง
เอาเฮ้ย
แต่กองเอ้าเมื่อกี้หลุด
อาตัวล่วงลงมา
เอ้าใส่แล้วอ่ะ
ยืนตรงบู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 
ยืนตรงรู
อย่าล่วงลงมา
นี่เปล่า
เนี่ย
ไม่เห็นไปเลย
นี่เปล่ารูเนี้ย
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้พลอยเอาใส่กล่องยัง
นี่ไงอยู่ในกล่องอ้าวนี่ไงอยู่ในกล่อง
ล่วงลงมาดิไม่ไม่ล่วงลงมา
ไม่เห็นมีอะไรอยู่ในกล่องเลย
ล่วงลงมา
เออ
พลอยพลอยหยิบออกมาให้หน่อย
แต่
อยู่ในตัวพี่พลอยอยู่ในตัว
โอเคแล้ว
มาทางนี้มันมีสวิตช์อะไรเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเขาเอาให้เป้เอาไป
โยนมาให้หน่อยโยนมาให้หน่อย
เออพี่เป้จัดแบบ
ดู
ครับ
ดูครับผมเตะของให้ล่วงมาล่วงลงมา ล่วงลงมา
แล้วทำไมเขาใส่แล้วมันไม่ได้อ่ะ
เย้
ครัว
โอ้โห
โอ้
เป็นไงผมมีพลังเป็นไงผมคือทอ
เอาละครับ part แรกของเราครับเราก็เคลียร์ไปแล้วครับหนึ่งด่านนะเดี๋ยวเราเจอกัน part หน้านะครับสำหรับ
โอเครู้สึกว่าจะลำบากมากเลยครับ
map
แค่ด่านแรก
บอกแล้ว
Diversity ทู
รู้สึกขนลุก
ผมคือตัวเต็งบอกแล้ว
ตัวเต็ง
โอเคครับ ก็ขอบคุณกันมากนะครับแล้วก็
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายครับ
บาย
บ๊ายบาย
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 บายครับบายบายครับไม่ต้องเจอครับพาร์ทหน้า
โอเค
เอา <laughs>
<laughs>
Yeah.